อบัดนี้
ที่จะเป็นช่อปอกแล้วก็เรียบร้อยอะ
โอ้
<laughs>
บ่ค่อยนักปานใดหรอกครับ พอ
อันนี้ขึ้นนั่งร้านส่งก็ขึ้นได้แล้ว
ย่ามันแตกว่านะ พอ
ตอนนี้มันแตกมันเหล่าไหนได้ก่อน
ไอ้ตัวนี้โตมันกับลุ่มมันเด้อ
ครับ
ลุ่มใช้ได้เรา
อย่างที่หรอ หลังใหม่ คิดแค่เลยบอกไงเรื่อย
สองหมื่น
สองหมื่นเอ็ด ตังเบิด
แค่เลยเลย กว้างเลยอ่ะ
เดี๋ยวว่าว่าเยอะนะพอใส่องค์พระแล้วก็ นิดเดียวก็ได้แหละพอเลี้ยงอยู่ในองค์พระ
บ่
เต็มพอดีไหมหกสิบใบ
ฐานฐานมันเหมือนจะไปครับ
ถ้าจริงๆเลยมันใช้หกสิบสามใบแต่ในเซียนเราใช้โอ่งเราใช้โอ่ง
ไม่ไม่เฉพาะฐาน
เอาต้องเขียนนะว่าอันเนี้ยต้องใส่แต่เอาไปใส่พระนะเอาโอ่งขึ้นไปเอาโอ่งไปนี่
ช่วย อ่าเอาขึ้นไปบรรจุบรรจุในเซียน
เออบรรจุพระ
หกสิบใบเราจะได้แค่คอกันเนี่ย ในเซียนยังไม่มี ในเซียนเราใส่ใส่ใส่ทั้งในทราบรู้
โอ่ง
หกสิบสามเป๊ะ
โอ่งเนี่ยใส่ของขลังเนาะ
ครับ
ก็ใส่มวลสาร เอาอันนี้ลงไปด้วยอันนี้ของขลังเนี่ยของแท้เลยพระใส่ผ้านี่ลงไปด้วยพอดีกับโอ่งเลย
โอเค
เออ
ถ้าอย่างนี้ก็เทก็หกสิบเพราะประมาณสามสิบคิวเนาะประมาณไม่เกิน
ประมาณยี่สิบแปด
ยี่แปดคิว โอ้ขนาดใส่ถังซอยได้ยี่แปดคิว
อ่า ได้
แสดงว่าคิวคิวคิวละตันบ่ครับ
คิวละน้ำหนักจะอยู่ที่สองจุดสองตัน
สองสองตัน
อ่าต่อคูณหนึ่งคิว
อ๋อ
เอาลองเพิ่งหกสามสิบคิวมันได้ตัด
หกสิบหกตัน
ฮะ
หกสิบหก
ตันหนึ่งมันสองคิวโอ้ยเออ
คิวหนึ่งมันต้องตันต้องตันต้อง
เออเออสองสองตันคิวหนึ่งสองตัน
ต้องจุดต้องตันต้องตันต้องร้อยโล
แต่ว่าหาทางไปตัด
โอ้สบายมากนี่ได้เป็นร้อยตันเลย
ว่า
สบายมาก
สิบสิบสองต้นเนาะ
ตัน
อันเล็กไงนี่ครับใส่เข้าไป
ครับ
เหล็กสิบหก
เหล็กนี่ก็เส้นเนี่ยเส้นนั่นโป่ง
มีแต่เหล็กสิบหกอันนี้
มันจะ
เส้นเยอะ
อันนี้ถ้าถ้าเราเทปูนเต็มมันกี่ตันเนี่ยประมาณ
สิบสองนิ้วแทบบ่ได้ใส่เลย
ถ้าเต็มองค์เลยอะ
เอ่อหมายความว่าที่ใส่ถังนี่แหละรวมถังเนี่ย
ไม่เกินสามสิบครับ
จริงว่ามันเกินสามสิบ
ครับก็จะอยู่ที่ไม่เกินเจ็ดสิบตัน
เหล็กไงใส่ไปมันจะหลาย
เออถังกับว่าเป็นไรอ๋อถังพอดีงาม ถังพอดีงาม
ทำใหม่เนี่ย
เย็ดไปใส่อุปกรณ์มันเย็ด ไปใส่ของ ถ้า ถ้าไปเอากับไอ้ไอ้กรมทางหลวงมันใบมันใหม่ขนาดนี้ไหม
ไม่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 
เก่า
เอา เขาใช้แล้วเอาถ้าเขาใช้แล้วครับ
ฮะ อ๋อ
เอา แต่ก็สภาพดีไม่รั่วไม่ แต่ถ้าผมผ่ามันมันจะน่า มาตรฐานเลยถ้าทางนี้มันเบาที่เบา
หมูเกียวบ่ได้เลยครับถังน้ำมันเก่านี่นี่
อันนี้มันเป็นถังของไอ้พวกไอ้แก๊สหรืออะไร
เป็นน้ำมันแค่มัน
แก
ได้
ลูกหมูตัดบ่ได้เลย
เอาเชื่อมได้เชื่อมได้เราต้องเปิดฝ้าแล้วเอาที่ก็
เปลวไฟ เขียวนี่ของปตท บอกแก๊ส
ตอนนี้ที่นั่นนะผมผมเปิดฝ้าเปิดฝ้าแล้วก็ใส่ต้อง
เป็นตัน
เดี๋ยวจะ
แต่ว่าขนาดขนาดนี้นะที่เขาไปทำแพ
ได้ครับ
เพราะว่าคุยกับช่างสมพงษ์ว่าขนาดนี้ พอไหมลวดขนาดนี้พอไหม
พอครับพอ
พอเนาะ ลวดพอเหลือน็อตอย่างเดียว
ครับ
อ่ะเดี๋ยวตามที่น็อต แต่ล็อกก่อนทุกวัน
ตอนนี้กำลังเอาถังลง
ล็อกก่อน ทีแดงอีกวันหนึ่งวันจันทร์ก็เริ่มงาน
มาเท มารอพระ เอาถังมา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เริ่มเดี๋ยวผมเริ่มใช้
เทปูนใส่ถัง
เพราะมันหยุดไล่วันไปแล้วเส้นมันยึด ไล่ ตรงนี้ก็ได้ออกมากระจายแบบกระจายแบบ
เจ้าเห็นทางโอ้ไผคือทางทางลายแท้มาเฮ็ดแพร่บ่เขาไว้เนาะแพร่น้ำโขง
เอออยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่ใกล้น้ำโค้งไงไปก็มาทำวัดมาทำแพกัน
ไผเนาะสิเฮ็ดแพร่ลงแพใช่ เออพวกเขาไม่รู้ว่าเอาถังใส่พระด้วยพวกเขาไม่เคยหล่อกันพวกแถวนี้
เบิ้ง มาเบิ้ง มีเตา
โอ้สิเฮ็ดแพร่ใหญ่บ่เขาไว้
เขาว่าขอในเด้อเขาว่า <laughs> แต่เห็นแล้ว
บ่อน้ำมันในไทยมีเกือบสิบบ่อแต่ว่าน้ำมันแพงกว่าประเทศอื่น เขาหลวงไปแล้วสิบเปอร์เซ็นต์ เขาราชองค์เลย
เจริญพรญาติโยม ยี่สิบสอง ท่าน
บ้านประดู่
มาถึงแล้วหกสิบถัง เอาไว้ใส่บรรจุข้างในองค์พระใหญ่ ถังหนึ่งมาก
เอาไว้ใส่บรรจุใน
ตั้งต้นกัน
องค์พระใหญ่
เปลี่ยน
เดี๋ยวก็ค่อยๆจะได้เห็นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
หนังสีอะไรครับมันหนา สีไหนครับมันหนา
ที่ดำ
ดำ
ครับ
นะ
ได้ ยกขึ้นหนักตึงเลยเท้าอันนี้ต้องดูนะครับ
แล้วสีไหนมันบาง
มีทุกซี่พวกแกหรออ๋อ
มันมีเจ้าหนึ่งที่เขาขาย ถ้าถ้าซื้ออีกเจ้าหนึ่งอาจจะไม่อาจจะไม่ แพงขนาดนี้แต่ว่า มันจะขึ้นสนิมเขาบอก เอาขึ้นสนิม ขายสองร้อยแปดสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาท
เดี๋ยวขายได้
ถ้าดีๆหน่อยสภาพนี้นะสามร้อยสามร้อยแปดสิบ อย่างที่บนน่ะ
ครับ
แต่ก็เข้าไปดูหลายเจ้าอยู่ไม่ได้
นะจะได้ได้ ได้ได้คุยกับหลวงพ่อนะทำไมไม่ต้องเที่ยอะไร เขาห้ามแวกการงานได้ก็สบาย
เราจะเอามาจากไหน โอ้ไปดูตรงกรมทางเนาะ
อ่า
ถามหาแถวในกรมทาง ก็ไม่ได้คุยโดยตรงนี่แหละ มีปัญหาอยู่นิดนึง หรือว่าเสียก็อาจจะไม่ได้เสียเยอะแต่ก็ไม่แน่นะแต่ ถ้าเหมารถไปเอาเองบางทีก็อาจจะโน่นละล่อห้าพันก็ยังดีกว่า
ส่งเขาเรียกส่งหมดแล้วก็ข้อใบอนุโมทนาบัตรแล้วก็ถ่ายรูป ครับหน่วยงานราชการ ครับจะข้อใบอนุโมทนา
แต่ว่าถ้าซื้อเอา ถ้าเสียค่าน้ำมันน้ำมันไปสักสี่ห้าพันก็ยังถูกกว่าที่
ก็ยังถูกกว่า
<laughs> เราไม่ได้ซีเรียสนะ
ครับ เออเนี่ยจะส่งหมดที่ผมไปมาไล่วัดเนี่ยถ้าเกิดไปทำเรื่องข้อนะ ผู้จัดการหัวหน้านะจะเอารถของตัวทางใส่มาเลยพนักงานมาแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ข้อมาโฆษณา
เออ แกว่าเดี๋ยวผม นี่อาจารย์ว่าสิสั่งถังน้ำอยู่ดอกนี่ถังอาจารย์มีถังสองหาศูนย์นี่ถังเดียวเบิดวัด อาจารย์สิสร้างบักแปดพันลิตรเราคุยกันไว้ล่ะ
ครับ
หมื่นประมาณหมื่นประมาณหมื่นเจ็ดแล้วมั้ง
ครับผม ยังสั่งไปเลยกันเลย
เออดีแท่งดีแท่ง
เดี๋ยวผมมาส่งให้
ดีแท่ง ดีแท่ง แม่นี่เราก็เอาขายดีแท่ง ดีแท่ง
ไอ้ยี่ห้อของ ยู เอส เอ ยู เอส เอ ครับ
ฮะ
ยี่ห้อของ ยู เอส เอ
ยูเอบ่ถังน้ำนี่ไหม ถังนี่ไหมถังนี่ไหม
ถังนั้นนี่บ่มี ถังนี้นี่บ่มีครับ
บ่มันมีบักแปดแปดพันลิตรเทละวันไหม
แม่นครับเป็นถังน้ำ ถังน้ำครับ
เออถังน้ำ
แม่นครับถังแข็ง
ถังแท่ง
แม่นแต่ว่าบ่แม่นส่งมันจะเป็นแบบส่งไอ้ฝาธรรมดานะครับ
เออ ถังธรรมดา
ตัวนี้เป็นฝากว้าง
บ่
ไฟเบอร์
แปดพันลิตรเอามา
ครับผม
แต่ต้องเฮ็ดแผ่นเฮ็ดหยังอีกนะมันใช้เวลาอยู่ เราก็จะร้องพัก ราคามัน
เดี๋ยวจะไว้ลง เดี๋ยวจะลง ลงไลฟ์ จะไลฟ์สดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จพระพุทธรูปองค์ใหญ่ หน้าตักห้าเมตรความสูงหกเมตร ความสูงสิบเมตร
เอาอันไหน
จะลงคลิปไปเรื่อยๆ
ถังตัวนี้ของญี่ปุ่น สีแดง สีดำเป็นว่าหนาสุด แดงของญี่ปุ่นแล้ว
ครับ
ไม่เอาผม เดี๋ยว ของ อย่างนี้ข้างในมันจะ มันจะทำงานง่ายเนาะเราจะสามารถดัด
ครับ ใช่เราจะดัดเข้ารูปเข้าตรงได้หมดครับแล้วพอปูนลงไปมันก็จะลงไปที่แบบหมดเลย มันน้ำหนักมันจะเบา safe น้ำหนักเบาแล้วสร้างแล้วเป็นเหล็กกับโครงเหล็กที่เราสร้างมันสามารถแทรกติดกันได้หมด ครับมาตรฐานกว่าเพราะปูนบอกมาตรฐานนี้มาตรฐานกว่า เหล็กมันไม่ดิ้น
ทำแพที่เมืองการเขาใช้ไม่กี่วันนะ แพล่องแพเก่งเดินเที่ยวนะเมืองการ ก็
บ้าน ก็ดิ เอาเรียบร้อยไม่พันหาตาย
อัดปลายเนี่ยได้เป็นอัดมาก ปลาย
เดี๋ยวการแก้วเนี่ยมันที่เขาแชร์แดด ถ้าผมมีส่งเลขถ้าผมมี ก็ก็เองด้วย
ไป ผมแค่ว่า
เละก็มาแล้ว
ผมว่าได้เป็นร้อยแล้วเนาะ
เล็กของหอยก็มาแล้วครบ
เอาไปขอขายครับ
การโหลดบาน
ได้กับผมนะผม
ตามอื่นแล้วแต่เนาะ ทางเขาสิไปน้ำกันเบิดอยู่บ่ ไปเลาะอยู่บ่
ไปป่ะหรือว่าอยู่วัดพวกเนี้ย ไปเที่ยวป่ะ
ไปไปไหนพี่
ไปเที่ยวไหมเที่ยวอุบลไหม
เที่ยว ไปวัดไอโอไปนั่นหรือเปล่าครับ
วัดหลวงปู่ศรีแล้วก็เขาออกไปซื้อของ
วัดป่าศรีมงคล
บนวัสดุ
ไปครับไปด้วยครับ
ไปส่งไปส่งส่งครูบา
ออกเลย
เราไปทุกผู้ก่อน
มาครับหลวงพ่อมันหรือว่าขับรถตู้ ช่างอะไรนะนี่
ทั้งคิด
ช่างคิดขับรถตู้เป็นใช่ป่ะ
เอ้ย
เอออย่าซิ่งนะ
ยังซิ่ง
อันนี้เหยียบได้ร้อยห้าสิบจริงๆนะแต่ทำเครื่องใหม่
อ๋อ อะไรเลย
เหยียบแมลงให้เอ่อกำเข็ม
หัว แปดสิบก็พอแล้ว
สอง
จบไลฟ์เพียงเท่านี้ เจริญพร